สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาช่ำ อ่า คออ้อยครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าศูนย์ ซึ่งคออ้อยผมก็นี่ครับเดี๋ยวสั่งมาแล้วครับ ผมจะพามาลองช่ำเบิ่งน้ำเนาะว่ามันจะติดไหมครับผม มาเบิ่งกันเลยครับ อ้อยที่ใส่ก็นี่ครับผมเป็นข้อตาแบบนี้เนาะครับเนาะ เราจะมาเสียบลงทาตั้งเลยครับเนาะ นี่ครับท่าตั้งอ่ามาไกลๆเบิ่งไกลนะครับเนาะนี่ครับ จะเสียบลงแบบนี้เลย จะประมาณถุงประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ตาก็อยู่ประมาณนี้ นี่ครับแล้วก็จะใส่ดินเนาะเนาะ จะใส่ดินเลยนี่ อันนี้สูตรของผมนะครับเนี่ยผมก็บ่แน่ใจว่าอันใดมันดีหรือบ่ดีเนาะเนาะผมก็บ่การันตี อันนี้ผมก็ช่ำเทื่อแรกครับผม นี่ครับจะใส่แบบนี้เลย หมดถนัดครับเอามือกำเลยครับนี่ครับ จะใส่แบบนี้เลยครับผม แล้วก็จะลดน้ำให้เต็มๆเนาะเนาะ อ้อยที่ใส่กับตัวนี้เลยเนาะเนาะ โอ้หลายยายห่างครับ อากาศหนาวเย็นครับช้ำเลยครับ อากาศร่มๆหนาวๆครับช่วงนี้ ตาอ้อยขึ้นด้านบนด้วยครับขึ้นด้านบนอย่าเอาลงล่างครับขึ้นด้านบนครับผม เอาที่ตักตักวัฒนัทครับเอา มือเลยครับผม บอกเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็จะเฮี้ยงอยู่ด้านด้านนี้เนาะเนาะ อ่า ดินเนาะเนาะที่ผมกรอกนี่ครับผมช่ำนี่ เป็นดินเปล่าเสียงอาจจะบ่ชัดเนาะเนาะเพราะว่าผมตั้งกล้องไม่ไกลครับผม บ่ได้ใส่ไม้เนาะเนาะ นี่ครับเป็นดินเปล่าแถวบ้าน บ่ได้เอาดินเพาะช่ำหรือดินอ่าซื้อเนาะเนาะ ดินแถวบ้านเลยขุดเอาหลังบ้านนี่ครับผม หลังจากใส่แล้วเนาะเนาะผมก็จะรดน้ำให้เปียกเลย นี่ครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ข้อตาเนาะเนาะยี่สิบสี่ถุง หดน้ำด้วยครับอันนี้เรียบร้อยครับสำหรับ การช่ำเนาะเนาะ ช่ำข้ออ้อย ข้ออ้อยตาอ้อยกาเป็นบางหลุมเนาะเนาะที่มัน อ่าใส่ดินบ่พอเนาะเนาะเพราะว่าผมเอาดินแห้งครับเนาะนี่ครับดินแห้งให้กับแป้งนี่ครับ ดินแห้งมากอก มีความชุ่มหน่อยๆการลดน้ำไปก็อาจจะยุบลงเนาะเนาะสำหรับดินครับ กาถ้ามันยุบผมก็จะเติมเนาะเนาะก็จะเติมเรื่อยๆ เติมดินลงไปถ้ามันเยอะเกินผมก็จะออก ถ้ามันน้อยพอผมก็จะใส่เนาะเนาะนี่ครับ ลดน้ำเลยบ่ลดเลยเอาให้ชุ่มเลยเนาะเนาะเทื่อแรกครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ก็ถ้ามัน บ่แน่ใจนะครับเนาะว่าประมาณกี่วันมันจะแตก ซึ่งตอนซื้อมานี่ครับบ่มีคู่มือมาให้เลยครับผม ก็จะเฮ็ด ทดลองเบิ่งครับ ไม่รู้กี่วันกันแน่ถึงจะแตกยอดขึ้นมาให้เห็น แค่ดินก็น่าจะน้อยอยู่ครับเนาะ น่าจะน้อยเกินอยู่ ใส่ ใส่จังหน่อยบ่ครับ เป็นบางหลุมบางต้นเนาะเนาะ นี่ครับ เอาโรยๆหน่อยๆ เบิ่งทรงแล้วคือจังได้หน่อยนี่ครับคือจัง อาจจะบ่ได้ความซุ่มคือจังได บ่แน่ใจใส่ไปอีก อากาศหนาวครับพี่น้องที่แรกว่าจะ ให้มัน แตกรากก่อนค่อยเอามาชำ ที่แรกว่าจะบ่มเนาะเนาะ จะบ่มใส่อ่า ถุงใส่ผ้าให้มันเอาๆเนาะเนาะให้มันออกรากออกหน่อซะก่อน ก็เลยตัดสินใจครับ ช่ำสดเลยครับ ทำสดด้วยดินเปล่าเลย น่าจะเกิดเพราะว่ามันก็จะคล้ายๆกันเนาะเนาะกับเฮาปลูกลงดินครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะเน่าหรือเปล่าแต่ก็ จะตุยไหมนี่ก็บ่ฮู้นะครับเพราะว่า ก็น่าจะมีเนาะเนาะสำหรับข้อตา อ่ายี่สิบสี่ข้อตา ก็น่าจะมีมั่งที่มันตุยเนาะเนาะบ่แน่นอนครับตาอ่อนตาแก่ครับ บางครั้งความชุ่มไม่ได้ ปลูกลึกเกินไปหรือตื้นเกินไปครับก็บ่แน่นอนครับอาจจะแห้งตุยก็ได้ มีทุก ทุกอ่าแบบเนาะเนาะ หดน้ำนะครับผม ให้ชุ่มๆ ครั้งแรกนี่เอาชุ่มๆเลย นี่ ก็อย่าลืมกดติดตามกด รับชมอ่า ผลงานส่องโปแลนด์พาเลาะนี่นะครับว่ามันจะแตกภายในกี่วันเนาะเนาะเดี๋ยวผมจะอัปเดตลงเรื่อยๆเนาะเนาะ ถ้านี่ก็ผมยังไลฟ์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ส่องโปแลนด์พาเลาะนี่นะครับขอบคุณครับ